เฮ้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชียวออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารมณ์ดีนะครับ PJ Note นะครับ <laughs> วันนี้เรากลับมากับเจ้า รถสายพันธุ์แกร่ง <laughs> พูดไปเรื่อย <laughs> วันนี้เราจับมาก็ วันนี้เรากลับมาพบกันกับเจ้า ใบพัดสีฟ้านะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม สาม นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันเจ็ด นะครับ ความแรงน่าจะเหลือๆ <laughs> ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้า แรงม้าครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ อยากเหยียบไปกันเลย อืม เสียงท่อเร้าใจ ดูดีมาก ทั้งพวงมาลัย ภายในหรูหรามีระดับมากครับ สมกับเป็น บี เอ็ม ไม่สนครับ เราต้องการขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโพเดียม ใน เราจะลองมาทำสถิติครับ เราสามารถขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ในรอบแรกได้ไหม เอ็ม สาม สองพันเจ็ด ตัวนั้นก็มีนะว่ะ ตัวสีเทา ในวันวัน จี ที สาม ครับ ทันทางขวา พอช กลับโดยวิธีเคลนนะ อะเคลน <laughs> คาราบาลเลย อู้ คันสีม่วง พอชแม่งแรงชิบหาย เจ็ดเค ดูมันเหยียบไปสิ กดดันไป กดดันตัวเองเกินไป จงอย่าประมาท แต่พอชมันไปอาดลาดเลยเว้ย ดูดิ โอ้โห ดูมัน ดูมันไป ดูมันไป มีสิทธิ์มันวิ่งขึ้นแย่งอันดับหนึ่งได้เลยนะ บักเลนนะ มันก็กันเราโอ้เล็กซัสเล็กซัสอาร์ซี สนามนี้ดูถ้าจะเบียดขึ้นโพเดียมยากนะเนี่ย ทั้งความแรงรถ ความแรงแล้วก็ รู้สึกว่าช่วงล่างเวลาเข้าโค้งมันไม่กระชับ ดูดิดูดิ โค้งง่ายๆยังเข้าไม่ได้เลยเย็ดแม่ ต้องดักต้องดักทางรถให้ได้ก่อน จริงเราวิญญาณเราต้องไปกับรถ อืมที่เดิม ที่เก่าเวลาเดิมเลยยัดแม่เพราะว่าสอบไหม โอ้เลนแม่ง บัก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 พลาด วิ่งไปแซงอันดับหนึ่งได้แล้ว แต่รถมันก็เหลือเฟือนะความแรง เชฟเฟอร์ครับข้างหน้าจากประเทศเยอรมนี มาในรถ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  เออ อาร์ สามห้าครับจากนิสสันครับ จี ที อาร์ ครับ โอ้สวยสวยสวย สวยอ่ะ อยากได้อยากได้ ขอโทษนะครับขอตอกดากหน่อย ทางตรงมันก็สุด เราให้มันพลาดแล้วแหละ เก็บโค้งได้สวย ถ้าเก็บเรือโค้งนี้ได้สวย รอบที่ห้ามีโอกาสที่จะเบียดแซงมันได้อยู่ เราให้มันพลาด แต่เราต้องห้ามพลาดด้วย <laughs> สวยสวย มาได้ดีครับสนามนี้ กดดันอีกแล้ว บอกแล้วใช้รถอะไรวะเนี่ย บอกว่านิสสันเหมือนกัน ไม่ใช่เหรอพอชลืมลืมลืม มากดดันแล้ว จี ที สาม อาร์ เอส พอไล่จี้มันเริ่มกดดัน มันเริ่มหล่น มันเริ่มหล่น อยู่ที่ว่าใครจะพลาดแล้วแหละงานนี้ อ่ามีสะบัด มีสะบัด เจ็บแม่ โอ้โห แม่งไม่ทัน เมื่อกี้ถ้าเก็บได้นี่จบเลย ทางตรงแม่งสู้มันไม่ได้ สวยเก็บได้สวยรอบนี้ มีหลักไว้แล้ว และเราก็ต้องห้ามเสียหลักด้วย เดี๋ยว โอ้แม่งตามมาติดๆเลย อ้าวจนได้ โค้งนี้แม่งก็ไม่จำจากรอบที่แล้ว รอบสุดท้ายแล้วด้วย ต้องใส่กินมันทางโค้ง ทางตรงสู้ไม่ได้ ต้องอาศัยความเก๋าใครเก๋ากว่า โอ้โหแม่ง โอ้โหแม่งเครียดเลย ตามจี้มาขนาดนั้น โค้งเมื่อกี้แม่งเกือบเสร็จมัน สวย